เคครับ มีดพ่อใหญ่ช่างลีนะครับ มีดพ่อใหญ่ช่างลี รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มันเฮ็ดเป็นเล่มมีดที่บ่เข้าฝักเนาะครับ นะ บางท่านอาจจะบอกว่ามันมีหลุมบ่ อยู่ในการเฮ็ดมีดมันมีหลุมบ่ บ่มีหลุมนะครับ เอามือลูบเบิ่งเลยนะครับ ลูบเบิ่งเลยนะครับ มีคมนะครับ คม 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 นะ แล้วก็ด้ามรุ่นนี้ ด้ามลายครับ ปอกท้ายลาย แถวลายนะครับ ลาย แล้วก็ปักหมุดนะครับ ลายเต็มดวงครับ บวกสันนะ 1,650 นะครับ อันนี้จะส่งไปทางพี่น้องเฮานะ ทางยโสธรนะครับ ที่เอาไปใช้งานนะครับ เหลาตอกนะครับ เหลาไม้ไผ่ เฮ็ดวาล์วเฮ็ดหยังได้นะครับ เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดทางพุ้นละ ทางยโสธรบ้านเฮาพุ้นละครับ มันเป็นไม้ ไม้นี้เป็นไม้เก่าครับ ไม้เก่า บ่ลดรูปนะครับ บ่ลดรูป โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ